รอให้จบมหาวิทยาลัยก็เกือบสายไปแล้ว วันนี้จะมาบอกเล่าเข็มทิศความสำเร็จของคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง พร้อมด้วยเทคนิคการบริหารความคิด และการใช้ชีวิตที่ช่วยเติมเต็มพลังความฝันและแรงบันดาลใจ สาระสำคัญหลักของหนังสือที่จะมาเล่าให้ฟังวันนี้ก็คือ จะพูดถึง วิธีการเดินทางสู่ความสำเร็จอย่างคนที่มีความสุข โดยชี้แนะขั้นตอนอย่างเป็นรูปธรรม รวมทั้งกระตุ้นและก็ให้กำลังใจ เพื่อเป็นแรงผลักดันที่จะช่วยเหลือให้คุณประสบผลสำเร็จในยุคโลกาภิวัตน์ วิสัยทัศน์ก็คือ บันไดที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ และวิสัยทัศน์นั้นมันจะต้องชัดเจน ซึ่งก็หมายถึง จะต้องมีความเฉพาะเจาะจง อย่างเช่น ฉันต้องการเงิน หนึ่งล้าน สิบล้าน ยี่สิบล้าน หรือกี่ล้าน หรือกี่แสนก็ได้ อย่างที่สองก็คือจะต้องสามารถ สามารถประมาณได้ ก็คือเราจะต้องรู้ว่า ต้องทำอย่างไรถึงจะทำสิ่งนั้นสำเร็จได้ อย่างที่สามก็คือต้องสามารถบรรลุผลสำเร็จได้แบบไม่เลื่อนลอย อย่างที่สี่ก็คือ สิ่งที่สามารถปฏิบัติได้จริง ไม่ผิดทำนองคลองธรรม และข้อห้าจะต้องมีกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจน การมีวิสัยทัศน์แต่เพียงอย่างเดียวไม่สามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ วิสัยทัศน์จะต้องมาพร้อมกับความมุ่งมา่ปรารถนา และความกระตือรือร้นในการทำสิ่งนั้น คิดถึงคุณค่าและก็ความหมายของสิ่งที่เราต้องการจะประสบความสำเร็จอย่างลึกซึ้ง พร้อมทั้งเชื่อมโยงวิสัยทัศน์นั้นกับภาระหน้าที่ในมิติที่หลากหลาย ก็คือเป็นการเชื่อมโยงวิสัยทัศน์กับสิ่งที่สร้างคุณค่าและความหมายในชีวิตเรา คนที่ประสบความสำเร็จทั้งหลายนั้นเนี่ยไม่ได้บรรลุวิสัยทัศน์เพื่อเติมเต็มความร่ำรวยหรือเกียรติยศ แต่พวกเขามีภาระหน้าที่ที่เป็นเป้าหมายในเชิงบวกและก็สง่างาม ก็คือเหมือนกับว่าการมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการทำกิจกรรม สิ่งดีๆสู่สังคม อาทิเช่น อยากเป็นเศรษฐี อยากเป็นเศรษฐีเพื่อทำหน้าที่ช่วยเหลือคนอื่นจากความยากจน เหมือนอย่างบิลเกตก็สร้างวิสัยทัศน์ที่อยากจะให้ทุกครัวเรือนได้ใช้คอมพิวเตอร์ซึ่งก็เป็นภาระหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่มาก ต่อมาเมื่อเชื่อมโยงวิสัยทัศน์กับภาระหน้าที่แล้วเนี่ย ก็ให้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็แปะมันไว้ในที่ที่สามารถอ่านได้ชัดเจน ก็อ่านออกเสียงมันทุกวันเพื่อย้ำเตือนและก็สร้างแรงบันดาลใจให้ตนเอง และก็ประกาศวิสัยทัศน์นั้นให้กับคนใกล้ชิดได้ทราบ เพื่อเป็นแรงกระตุ้นให้ทำตามความตั้งใจได้สำเร็จ แล้วเราจะสร้างวิสัยทัศน์ได้ยังไง วิสัยทัศน์จะต้องเกิดจากการตัดสินใจของเราเอง ตามแรงบันดาลใจภายใน มีคุณค่าและก็มีความหมายที่เราใฝ่ฝัน ก็ตรงกับอุปนิสัยของเรา วิสัยทัศน์ไม่อาจสร้างได้จากความใฝ่ฝันของคนอื่น ดังนั้น เคล็ดลับความสำเร็จที่ดีที่สุดก็คือทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ วิสัยทัศน์ที่น่ากระตือรือร้น และทรงพลังคือวิสัยทัศน์ที่มีเหตุผล หรือภารกิจที่สง่างาม มันก็เป็นแรงปรารถนา คุณค่าที่เราต้องการ ให้เกิดกับตัวเราเองอย่างเช่น เป็นเศรษฐี ใจบุญ ก็จะมีภาระหน้าที่ที่น่าศรัทธามากกว่าการมีชีวิตที่หรูหรา ศรัทธาเหล่านี้คือพลังของวิสัยทัศน์ที่มีคุณค่าและมีความหมายต่อชีวิต ต่อมาก็คือการมี การกำหนดพี่เลี้ยงหรือว่า บุคคลต้นแบบ หากไม่อาจใกล้ชิดหรือว่าทำความรู้จักกันได้ก็ให้ลองจินตนาการว่าหากมีปัญหาแบบนี้ต้นแบบของฉันจะทำยังไง จะแก้ปัญหายังไง ก็ลองคิดถึงมุมมองของคำตอบในแนวทางของ ของครูหรือว่าเมนทอร์ที่เราศรัทธา ต่อมาก็ต้องเขียนภาพตนเองที่ประสบความสำเร็จตามวิสัยทัศน์หรือภาพในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า เขียนเหตุผลที่เราอยากจะเป็นเช่นนั้น เขียนถึงกระบวนการที่เราจะไปถึงจุดนั้นได้ ช่วยให้เรามองเห็นแนวทางในการ ไปสู่เส้นทางของความสำเร็จ ต่อมาในเรื่องของจิตวิญญาณในการมองโลกในแง่ดีกันบ้าง ถ้าหากว่าเรามีวิสัยทัศน์แต่ไม่มีความเชื่อมั่นมากพอว่าจะทำสิ่งนั้นได้สำเร็จ วิสัยทัศน์นั้นก็จะล้มเหลว ดังนั้นเราต้องมีความมั่นใจว่าเราต้องทำได้ นั่นแหละคือวิญญาณในการมองโลกในแง่บวก จงเชื่อมั่นว่าตัวเราเองทำได้ กล้าหาญที่จะทดลอง แม้ว่าจะล้มเหลวก็ไม่สูญเสียความมั่นใจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละมันเกิดขึ้นได้จากการตระหนักถึงศักยภาพของตนเอง การสร้าง นิสัยแบบ มองโลกในแง่บวกนั้นมันเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ โดยกำหนดให้ มอง มองทุกอย่างเป็นบวก มองทุกอย่างเป็นบวกแล้วก็พูดคิดเสมอ ว่าเราจะต้อง ทำอะไร พูดอะไรคิดอะไร ต้องเป็นบวกทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเปล่งเสียง การพูดคุยกับตัวเองในถ้อยคำที่ดีเป็นประจำ ก็กลับ ความคิดเป็นด้านบวกให้หมด แต่อย่างไรก็ตามก็ควรที่ต้องทิ้งความคิดในแง่ลบให้หมดเหมือนกันนะ ไม่ใช่พูดบวกแต่คิดลบไม่ได้ ไม่มีความสำเร็จใดได้มาโดยปราศจากความพยายาม ความพยายามคือค่าใช้จ่ายในการลงทุนไปสู่ความสำเร็จ ดังนั้นเราจะต้องรู้จักหลักการที่สำคัญของการสร้างความพยายามก็คือ ต้องช่วยสร้างประสิทธิผลและประสิทธิภาพให้สูงขึ้น ฝึกฝนอย่างเป็นระบบและก็สม่ำเสมอมีวินัยในตนเอง ความพยายามที่เปี่ยมด้วยความสุขคือวิถีทางที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการที่จะประสบความสำเร็จ ความสัมพันธ์ระหว่างความพยายามกับความสุขคือการที่เราเข้าใจในเป้าหมายที่แท้จริงของสิ่งที่เรามุ่งมั่นที่จะไปถึง ทำให้มันเป็นกิจกรรมที่เปี่ยมไปด้วยคุณค่าและความหมาย เราจะพยายามทำสิ่งนั้นๆอย่างต่อเนื่องจนเป็นอุปนิสัย ก้าวหน้าไปทีละเล็กทีละน้อยพร้อมด้วยความสุขจากการกระทำ ทำให้มันสำเร็จเป็นขั้นเป็นตอน เพื่อความสำเร็จที่แท้จริงความพยายามอย่างต่อเนื่องอาจไม่เพียงพอ แต่จะต้องพยายามอย่างอดทนด้วย ต้องไม่ยอมแพ้ต่อการพ่ายแพ้ และก็พร้อมที่จะลุกขึ้นสู้ และก็พยายามอีกครั้ง ความอดทนมันสร้างขึ้นได้จากวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน การมีจิตวิญญาณแห่งการมองโลกในแง่บวก และก็การมีทีมงานเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกัน กลยุทธ์ก็คือแผนระยะยาวที่จะบอกว่า ที่บอกว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย การสร้างกลยุทธ์สำหรับตนเองจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก และมันก็ต้องเริ่มต้นจากการวิเคราะห์สภาพแวดล้อม วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อน ที่สำคัญก็ วิเคราะห์ คนรอบข้างด้วยก็ได้ วิเคราะห์คนรอบตัว แล้วบางทีคนรอบตัวก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นตัวฉุดดึงไม่ให้เราเจริญก้าวหน้าได้เช่นกัน และปัจจัยสำคัญในการ ในเรื่องของด้านสภาพแวดล้อมที่เราจะต้องวิเคราะห์นั่นก็คือ โลกยุคโลกาภิวัตน์ สังคมแห่งข้อมูลข่าวสารที่รวมโลกทั้งใบไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการเงิน ซึ่งมันก็ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของตลาดแรงงานโลก และมันก็ส่งผลต่อเราทุกคน สิ่งที่จำเป็นสำหรับตลาดแรงงานในยุคโลกาภิวัตน์นี้นั่นก็คือภาษาอังกฤษและก็ความคิดที่สร้างสรรค์เพื่อรองรับการค้า ธุรกิจที่ข้ามพรมแดนเราก็จะต้องเร่งมือเพื่อพัฒนาตัวเอง อย่ายึดติดแต่กับงานที่มั่นคง จงมองหางานที่มอบโอกาสในการพัฒนาตนเอง จากนั้นก็วางเป้าหมาย แล้วก็พยายาม และก็มีความสุขกับการลงมือทำ ทำให้เป้าหมายนั้นเป็นจริงทีละขั้นทีละตอน ความคิดสร้างสรรค์มันคือพลังของคนยุคใหม่ อุปนิสัยของคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ก็คือช่างถาม ช่างสังเกต กล้าปรับ ประยุกต์ และก็มักจะสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ ซึ่งความคิดสร้างสรรค์นั้นมันไม่ใช่สิ่งที่มีหรือถูกกำหนดแล้วในบุคคล มันเป็นสิ่งที่สามารถฝึกฝนและก็สร้างเพิ่มได้ ความแตกต่างของคนที่ประสบความสำเร็จก็คือมีการจัดการเวลาที่ดี มันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งในยุคโลกาภิวัตน์ในการจัดลำดับความสำคัญ และก็ทำให้งานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ลดการสูญเสียเวลาและก็ลดโอกาสไปกับการผัดวันประกันพรุ่ง เทคนิคในการจัดลำดับความสำคัญของงานก็ได้แก่ การใช้วิสัยทัศน์หรือใช้ความฝัน เป็นเป้าหมาย เป็นเกณฑ์ในการจัดลำดับความสำคัญของงาน ก็แบ่งออกเป็นสามส่วนได้แก่ สิ่งสำคัญและเร่งด่วน สิ่งสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน และสิ่งที่ไม่สำคัญและก็ไม่เร่งด่วน เมื่อคุณจัดลำดับได้แล้วเนี่ยก็ใช้เวลาในการจัดการกับสิ่งสำคัญและก็เร่งด่วนทันที ความรู้ในห้องเรียนมันเป็นพื้นฐานของการใช้ชีวิตในสังคมดังนั้น จึงควรทำความเข้าใจในหลักการ ในหลักการใช้ชีวิตขณะที่เรียนในมหาวิทยาลัยอย่างถ่องแท้ แค่นี้ก็สามารถปรับใช้หลักการในการแก้ปัญหาชีวิตของคุณได้ ต่อมาในเรื่องของการเตรียมตัวเข้าทำงานให้เหมาะสมกับยุคสมัย การทำงานนั้นเนี่ยควรจะสอดคล้องให้มันเหมาะสมกับวิสัยทัศน์หรือว่าเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตเรา จะต้องคิดอย่างถี่ถ้วนและก็กำหนดว่าอะไรคืออาชีพที่เราอยากจะทำจริงๆ การทำงานมันไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย หรือวิสัยทัศน์ที่แท้จริงของชีวิต มันเป็นแค่เพียงบันไดก้าวหนึ่งที่จะก้าวไปสู่วิสัยทัศน์หรือเป้าหมายเท่านั้น เราจะต้องเลือก เราต้องเลือกให้มันสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และก็การใช้ชีวิตของเรา ปัญหาของ อ่า ปัญหาของการหางาน ที่เราอยากจะทำนั้นมันไม่สำคัญ ไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะจบมาจากมหาวิทยาลัยอะไร แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณเตรียมตัวพร้อมสำหรับงานได้มากแค่ไหน จึงไม่ควรที่จะคิดกังวลถึงชื่อเสียงของมหาวิทยาลัย สุดท้ายแล้วให้ลองคิดในมุมมองขององค์กรดูบ้าง องค์กรน่าจะอยากรับคนแบบไหนเข้าทำงาน สังคมปัจจุบันเป็นสังคมแห่งการสื่อสาร นอกเหนือจากใบปริญญาที่คุณมี สิ่งที่องค์กรต้องการที่สุดก็คือคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ช่วยต่อยอดทางความคิดได้ มีความน่าเชื่อถือ มีภาพลักษณ์ที่ดี มีความกระตือรือร้นมองโลกในแง่บวก สามารถทำงานเป็นทีม และก็มีภาวะผู้นำ ลองคิดดูว่าคุณมีสิ่งเหล่านี้ในชีวิตบ้างหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไป